ฉันก็ยิ้ม ทุกครั้งที่นึกถึง ฉันก็ยิ้ม ทุกครั้งที่นึกถึง
แบบนี้ครับที่ผมอยากได้มาคนนี้ครับที่ผมนั้นต้องการคนนี้ครับที่ผมให้อยู่ในใจผมตลอดไป
ตั้งแต่ที่เจอเธอก็
แบบนี้ครับที่ผมอยากได้มาคนนี้ครับที่ผมนั้นต้องการคนนี้ครับที่ผมให้อยู่ในใจผมตลอดไป
ตั้งแต่ที่เจอเธอก็
ยังลัดทุ่งมหากรรมฝากหน้าคอย พุ่นละเด้อแม้งานแต่งพุ่นเลอขึ้นว่างานบุญ แจกข้าว
แล้วนี่จะเอาอะไรยังไงก็ว่ามาปล่อยฉันจะ leave me alone ฉันจะ leave me alone ที่อยู่กับเขาก็ไม่ต้องโทษเขาก็ไม่ต้องโทษแค่ปิดไปเลย turn off your phone เลย turn off your phone Cause I can make it on my own ก็
แถวนี้มีหมัดหนักๆไหมครับ
จะเป็นตุ๊กตาหน้ารถบนถนนแห่งความรัก อยากให้รู้จะอยู่เคียงข้างเธอไม่ว่าทางจะไกลแค่ไหน จะเป็นตุ๊กตาหน้ารถของเธอแค่เพียงคนเดียวรู้ไหม แค่เธอสัญญาว่าจะไม่ให้ใครมาแทนที่ฉัน